ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวค่ะ เวียร์พูดชัดไม่เสียดายรัก 9 ปี เพราะมันดีที่สุดแล้ว ตอนนี้มีคนคุยแล้วพร้อม มูฟออน เวียร์เปิดหมดเปลือกไม่เสียดายเวลา 9 ปีเลิกเบลล่าเพราะมันดีที่สุดแล้วลั่นโสดแล้วจะทำอะไรก็ได้ พร้อม มูฟออน ไม่ยึดติดกับเรื่องเดิมๆ รับคุยสาวใหม่แต่ไม่ใช่คนในวงการ เสียใจคนไปโยงพลอยทำให้อีกฝ่ายเสียชื่อวอนเลิกทำอย่าทำร้ายคนอื่น หลังจากที่ฝ่ายเบลล่ารานีแคมเปญออกมาประกาศผ่านสื่อว่าได้เลิกรากับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศปิดฉากรัก 9 ปีไปแล้ว เหลือเพียงมิตรภาพดีๆที่ยังมีให้กัน โดยย้ำสาเหตุเลิกราว่าเป็นเพราะมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ไม่มีเรื่องมือที่ 3 แต่ดราม่าฝั่งเวียร์ก็ยังโหมกระหน่ำ ทั้งประเด็นพลอยภัทรากรตั้งสุภกุล ที่ถูกจับโยงจนโดนโจมตีอ่วม อีกทั้งยังมีอักษรย่อหลุดออกมาอีกเพียบ ล่าสุดวันนี้ 15 ธันวาคมเวียร์ก็พร้อมเปิดใจเคลียร์ทุกเรื่องในงาน พิธีเปิดงาน หมานคร เปิดอาณาจักรแก๊งสี่ขา งานนี้เจ้าตัวก็เผยว่า อย่างที่น้องพูดไปหมดแล้ว เรามีการคุยกันมาสักพักแล้ว บางทีคนเราคุยกันรู้จักกัน มีอะไรก็ปรึกษากันตลอด เรื่องทั้งหมดที่เราตัดสินใจ ปรับสถานะให้เหลือแค่พี่น้อง แต่ยังมีความหวังดีต่อกัน ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เราไม่ได้ทะเลาะ ไม่เคยมีเรื่องมือที่3ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเรื่องอื่นเลย แค่มุมมองบางอย่างที่เราค้นพบด้วยตัวเอง บางทีอยู่ในสถานะที่เป็นพี่น้องกันน่าจะดีกว่า มีเหตุและผลกันตลอดเราโตกันแล้วด้วย 9 ปีที่ผ่านมาขอปรับสถานะ จริงๆ มันคือการที่เราคุยกันตลอดอยู่แล้วว่าไม่ใช่อยู่ๆก็ปรับเลย ลดเลย คนคบกันมีการปรับจูนตลอดอยู่แล้ว แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดี ก็เอาอย่างนี้แล้วกัน เป็นการตกลงร่วมกัน เรารู้สึกว่าดีจังเลยที่เราคุยกันเข้าใจกัน เราแฮปปี้ที่เป็นแบบนี้ ไม่เสียดายรัก 9 ปี เพราะมันก็ดีที่สุดแล้ว เราไม่เสียดาย 9 ปีหรอก เพราะการที่เราได้รู้จักกัน ได้เรียนรู้กัน ได้รู้จักมุมมองกันและกัน เหมือนได้แลกเปลี่ยนความคิด สอนกันไปเรื่อยๆ ปรับความเข้าใจ คนนี้เป็นแบบนี้ มีส่วนที่ดี ซึมซับกันมา 9 ปีมันก็ดีที่สุดแล้ว อนาคตจะกลับมาไหม ไม่รู้เลย คงไม่ใช้คำว่าทำใจ เราคุยกันมาตลอด เราปรึกษากันมาตลอด ไม่ใช่อาทิตย์หรือ1เดือน เราคุยกันมานาน ก็ลดสถานะมาสักพักแล้ว เสียใจคนโยงพลอยจนอีกฝ่ายเสียชื่อไปด้วย เรื่องมือที่3ไม่มีอย่าไปโยงทำร้ายคนอื่น เป็นเรื่องของคนสองคน เรารู้ว่ามันไม่มีมือที่3 เรื่องน้องพลอยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไปเชื่อมโยงถึงคนอื่น เพราะมันไม่มีอะไรเลย ทุกคนที่รู้จักเรา รู้จักคนที่เป็นข่าว ก็ไม่รู้ว่ามีอะไร เราเสียใจที่คนไปโยงทำให้เขาเสียชื่อเสียง เลิกทำเถอะครับ เราโอเคกับสิ่งที่เราตัดสินใจ ไม่มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้อง ไม่มีมือที่3 ที่4 เลิกโยงเถอะ ผมก็ได้คุยกับพลอย เพราะเพื่อนๆในกลุ่มที่ไปถ่ายหนังก็กังวลเรื่องนี้ ทุกคนรู้จักกันดี เราเหมือนคนต่างถิ่นที่มาใช้ชีวิตด้วยกัน พอมีข่าวทุกคนก็เสียใจ ความเห็นบางคนไปทำร้ายความรู้สึกเขา เราก็เสียใจ จริงๆในกลุ่มมีผู้หญิง2คน พลอยแล้วก็ส้ม เราก็ดูแลกันทุกคนก็สนิทเหมือนกัน เท่ากันก็รู้สึกเสียใจ อย่าไปว่าไปทำแบบนี้เลย ที่ว่าไปเช่ารถที่ต่างจังหวัดไม่มีครับ ไม่มีอะไร ไม่ใช่น้องพลอย ไม่ใช่ใครที่ถูกโยงครับ ผมก็ไปทำงาน โสดแล้วจะทำอะไรก็ได้ move on ได้อยู่แล้ว ไม่ยึดติดกับเรื่องเดิมๆ ตอนนี้โสดแล้วจะทำอะไรก็ได้ ถามว่าอยาก move on ไหม ผมก็ไม่รู้ ทุกอย่างที่เป็นตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ผมไม่ได้ขนาดนั้น ผม move on ได้อยู่แล้ว ทุกคนก็ต้อง move on move on คือไม่ยึดติดกับเรื่องเดิมๆ เดินต่อไม่ได้ ทุกคนก็ต้องก้าวไปข้างหน้า รับกำลังคุยสาวใหม่ ตอนนี้ก็เรื่อยๆ ค่อยๆดูไป มีเข้ามา ไม่มีในวงการ มีคุยๆอยู่ก็ขอเป็นเรื่องส่วนตัวครับ แต่ผมก็ยังไปกดไลค์น้องเบลตลอด เพราะเราไม่ได้ทะเลาะกัน ยังคุยกันปกติ ขอบคุณที่ทุกคน support พวกเรา รูปไหนเจ๋งเราก็กดไลค์ปกติ กับเบลล่าก็รู้สึกดีๆให้กัน ไม่ได้ทะเลาะกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือได้ คอยช่วยเหลือเขา ไม่ต้องไปหาหรอกว่าเลิกกันเพราะอะไร เป็นการเข้าใจกันของคนทั้งสองคน ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก mgronline.com ค่ะ ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บนิว กดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บนิวกันด้วยนะคะ